สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูล้อรุ่นใหม่นะครับ ว่ามีล้ออะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ Fuel Vapor นะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ยี่ขนาด ยี่สิบคูณเก้า นะครับ Offset ยี่สิบ ครับผม อันนี้ก็ Fuel Vapor เหมือนกันครับ แต่เป็นสีดำนะครับ ขอบ ยี่สิบ เหมือนกัน ขนาด ยี่สิบคูณเก้า นะครับ คันอันนี้เป็น Offset เอ่อบวกหนึ่งครับผม อ่า ตัวนี้เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ ตัวนี้เรานำเสนอเลยครับ Niche Voice ครับผม อ่า ขนาด ยี่สิบคูณเก้า นะครับ Offset บวก สามสิบ นะครับ ใส่ได้เกือบรถทุกรุ่นเลยนะครับ ยันเอ่อ Hyundai เอช วัน เลยครับผม ตัวนี้แนะนำเลยครับ ตัวนี้เราก็นำเสนอนะครับ เป็น Niche Vosso นะครับ เป็นสี Fantastic นะครับ ขอบ ยี่สิบ ถ้าอยากแต่งรถ เอส ยู วี พี พี วี ให้ดูแนว Luxury หน่อยแนะนำเลยครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็น Fuel Shock นะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นสี Matte Black ครับผม ถ้าชอบล้อทรงก้าน หกก้านยกๆนะครับ หลบคาลิปเปอร์เบรกนะครับ อยากได้ล้อที่ดูทรงแล้วไม่ดูเป็นออฟโรดมาก ตัวนี้นำเสนอเลยครับ